ครับ วันนี้มาเปลี่ยนรอกเชือกครับ เปลี่ยนม้วนเชือกครับ อันเก่ามันใกล้เบิดแล้วครับ เดี๋ยวมันบ่ครบฤดูกาลครับ มันสิไปเบิดช่วงกลางๆ มะเขือเทศดกๆ มันสิเปลี่ยนยากครับ เหลือหน่อยหนึ่งเขาก็เก็บเลยครับ เปลี่ยนเลยครับ ปึ๊บ ใส่ม้วนใหม่ครับ เก็บออกมาเบิดแล้ว เห็นบ่ ตัวนี้ก็ซ้ำเบิดแล้วไปเนี่ย เบิดแล้วเขาก็แกะออกครับ ปั๊บ เอาแต่ตะขอเกี่ยวมัน ม้วน ใส่ปึ๊บปึ๊บ โอ้ เข้า นี่ ตัวนี้ก็เป็นตะขอครับ ล็อกกับสลิงนั่นนะ เกาะปึ๊บ เห็นบ่ ตัวนี้เป็นตัวล็อก โอ้ย แมงวัน กดนี่ปึ๊บ มันสิหลอดไปได้ปึ๊บ เห็นบ่ ปึ๊บ นี่ล็อก กดปึ๊บ โดดลงไปครับ โอ้ แมงวัน ใส่เข้าไป โอ้ย โอ้ ปั๊บ ปั๊บ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ แมงวันหลายครับ